สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์มาหว่านปุ๋ยหมากเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่าปุ๋ยหมากหรือว่าปุ๋ยรับรวง อ่านานาห้วยไฮ่หนองเพราะว่านาห้วยไฮ่หนองนี่เขาพ่อใหญ่กานต์หว่านสาม ไอ้ซุ่มหว่านสามพ่อใหญ่กานต์ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า อ่าปุ๋ยสูตรเสมอเพราะว่าเขามันเตี้ยเขามันต่ำ เขามันบ่ได้สูงเด้ อันนี้อันนี้อันนี้ยังสูงกว่าอยู่นี่นี่ยังสูงกว่าอยู่นี่ อ่ามองนี่ยังสูงกว่าแต่ว่าพอไปแล้วมันเพียงหัวเข่านี่ อ่าของหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหน้าวานแต่ว่าวานสองรอบ วานวานสามหั่นละเนาะครับนะพ่อใหญ่กานต์ก็เลย อ่าใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเอามาผสมกับสี่หกศูนย์ศูนย์เด้ สองหนึ่งว่าง่ายๆซะสิบห้า สิบห้านี่สองส่วนนะสองส่วนก็คือสองกระบวย อ่าสองสองส่วน อ่า สี่หกศูนย์ศูนย์ส่วนหนึ่ง อ่าก็ผสมกันพี่น้องเพราะว่าใบเพราะว่าสังเกตต้นข้าวเฮาแล้วเนาะเขาเนาะเพราะว่าใบมันใบมันแคบใบมันน้อย ใบมันแคบใบมันน้อยก็เลยใส่สูตรนี้เด้อ อ่าใส่สูตรนี้เพราะฉะนั้นเวลาเฮาสิหว่านปุ๋ยนี่ เฮาก็เบิ่งดีๆซะก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าเจ้าของเป็นหลักเลยหว่านหน้าเบิ่งหน้าเจ้าของเป็นหลักเลยบ่ต้องเฮ็ดไปตามหมู่ดอก อ่าเฮาไปเบิ่งข้าวเฮาซะก่อนว่ามันสูงหรือมันต่ำ ถ้าข้าวสูงแบบนี้นี่เฮาไปใส่สิบห้า สิบห้านี่อันอันนี้มัน มันข้าวเฮาก็จะสูงขึ้นมาอีกหลายเติบเพราะฉะนั้นถ้าข้าวมันสูงแบบนี้แบบ สองไร่พ่อใหญ่กานต์นี่ อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็ จะหว่านในส่วนของปุ๋ยรับรวงก็จะเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านี่ให้ใบมันใหญ่ให้ใบมันใหญ่แบบนี้เด้อนี่ให้ใบมันใหญ่แบบนี้มาเบิ่ง ใบข้าวต้องใหญ่แบบนี้นี่มันถึงจะสมบูรณ์ นี่ใบข้าวต้องใหญ่แบบนี้ อ่าแต่ว่าอันนี้มันอยู่ใต้กกไม้มันก็จะใหญ่เป็นพิเศษเนาะครับเนาะนี่ อ่าต้นบักขี้เหล็กต้นไผ่ต้นบักขามนี่ นี่เห็นบ่ เออถ้ามันอยู่ในห่มนี่ใบมันจะใหญ่เป็นพิเศษ ทีนี้เราบ่ต้องมาเบิ่งซุมนี่สูงแล้วก็ใหญ่พร้อมเด้ แต่ว่าธรรมดาแล้วเข้ากขหกต้นเตี้ยพี่น้อง อ่ากขหกต้นเตี้ยมันจะสูงส่ำนี่เด้นี่ ลงไปนี่เพียงขานี่แค่นั้นนี่เพียงขาเพียงหัวเข่านี่ นี่แต่ว่าใบมันให้มันแตกกอแบบนี้ นี่เบิ่งสังเกตเบิ่งนี่ ให้ใบมันแตกกอใหญ่แบบนี้เด้อนี่นี่เห็นบ่ มันจะสะท้อนแสงจักหน่อยนะ อ่ะนี่ นี่พี่น้อง อืม เห็นบ่ให้ใบมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะเบิดเลยของของพ่อใหญ่กานต์นี่เบิดให้เบิดให้เลยนะมันมีประมาณสามไร่สองไร่นี่ประมาณสามไร่ พ่อใหญ่กานต์ก็ให้มันใหญ่ใบใบมันใหญ่แบบนี้มันสังเคราะห์แสงได้ดี เออใบมันจะสังเคราะห์แสงได้ดีเบิ่งกอมันติละเนี่ย อ่าลักษณะต้นข้าวก็กำลังจะแตกกอพี่น้องเออกำลังแตกกอกำลังกำลังจะกลมด้วยนี่ ข้าวกำลังกลมเนาะมันแตกกอไปแล้ว เออมันกำลังกลม นี่เบิ่งติละ นี่ บ่แม่นว่าไฮ่นี่ไฮ่เดียวเด้ไฮ่ไฮ่ข้างล่างก็คือกันนี่ ให้ใบมันใหญ่คือกันให้ใบมันใหญ่แบบเดียวกันเลยนี่ นี่ถ้าถ้าใบมันใหญ่แบบนี้มันสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็มันสร้างหมากสร้างรวงได้ดีเด้ อ่าสร้างหมากสร้างรวงได้ดี รวงมันก็จะใหญ่ยาวอันนี้ก็ของหกต้นเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเวลาพ่อใหญ่กานต์ลงไปลงคันแท่แล้วนี่ ลงคันแท่แล้วเห็นบ่เพียงขานี่ นี่เพียงขานี่ นี่ปลายปลายปลายใบส่วนมากจะเพียงขานี่ เวลามันส่ง มันส่งรวงขึ้นมาก็จะเพียงเอวเนาะครับเนาะเวลามันส่งรวงขึ้นมาก็จะเพียงเอว แต่ว่าก็ของหกต้นเตี้ยนี่มันเป็นข้าวข้าวเหนียว อ่าข้าวเหนียวที่พ่อใหญ่กานต์ขายพันธุ์ข้าวเนาะครับเนาะขายพันธุ์ข้าวเพราะว่ามัน อ่านาหว่านนี่พี่น้องบ่ต้องไปดำก็ได้นาหว่านเนาะครับเนาะแต่ว่าพอลุงพ่อใหญ่กานต์เพิ่นดำเอาแล้ว ว่าพอลุงพ่อใหญ่กานต์เพิ่นดำเอาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่ามันดำก็แห้งดีแห้งแตกกอแล้วก็ให้ได้ข้าวหลาย แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่ามันมันยุ่งยากมันหลายขั้นตอนแล้วก็มันเปลืองต้นทุน เปลืองแห้งเจ้าของพร้อมแหละใช้เวลา สามไร่นี่ถ้าดำจะจ้างคนกับเบิดไปหลายพันเลยนี่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดนาหว่าน หว่านถ้าเฮาเพียนได้มันก็ดีเด้มันก็งามพี่น้องเบิ่งเบิ่งติละเนี่ย เอ่อถ้าเพียนได้มันก็งามเข้ากันแน่นตับอยู่ แต่ว่ามันก็แตกกอตะเบือตะบืนอยู่นี่เบิ่งต้นข้าวมันก็สมบูรณ์อยู่นี่พ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่งต้นข้าวนี่เห็นบ่เนี่ย ต้นข้าวมันก็สมบูรณ์อยู่นี่มันกำลังเอ่อซุ่มแปนๆนี่มันกำลังจะกลมแล้วนี่ข้าวมันกำลังเจริญเติบโต กำลังจะกลมพี่น้องถามว่าห้ามตัดใบข้าวแล้วเนาะครับเนาะช่วงนี้ห้ามตัดใบข้าวถ้าข้าวมันเฟียแบบของที่พ่อใหญ่กานต์ไทยให้ตอนที่แรกนี่อันนั้นไปเกี่ยวใบข้าวออกได้เด้อไปเกี่ยวใบข้าวออกได้ แต่ตัวนี้ก็ อ่าสามารถเอาสิบห้า สิบห้า สิบห้า สูตรเสมอหรือว่าเอา สูตรสิบหก สิบหก สิบหก อ่ะ ตัวตัวหน้าหลายตัวกลางหลายตัวท้ายหลายบ่มีบ่มีปัญหาหรือว่าสูตรเสมอแบบที่พ่อใหญ่กานต์ใส่นี่ก็ได้ จะผสมยูเรียหรือบ่ผสมก็แล้วแต่อันนี้ใส่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าข้าวมันบ่สูง อืมข้าวมันบ่สูง ถ้าข้าวลักษณะมันบ่สูงแบบนี้นี่สามารถบำรุงได้เลยบำรุงได้เต็มที่เลยแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็หว่านไปแล้วเด้อนี่ อันนี้พ่อใหญ่กานต์หว่านไปแล้วปุ๋ยรับรวงหว่านไปแล้วหว่านเมื่อช่วงวันที่สามที่สี่เนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้วันที่สิบแล้วมันก็ได้เบิ่งปลายข้าวใบข้าวมันก็เขียวขึ้นมามันก็ได้กินปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่อ่าขนาดหว่านปุ๊บนี่ตอนพ่อใหญ่กานต์หว่านนี่หว่านปุ๊บพายุเข้าพอดีน้ำไหลเพิ่มๆนะนี่ แต่ว่าแปลกพี่น้อง เวลาเฮาหว่านเข้าปุ๋ยปุ๋ยมันบ่ได้ไหลไปใส่เด้พี่น้องปุ๋ยถ้าว่าถ้าว่ายูเรียนี่ก็จะไหลอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็จะไหลน้อยๆก็ไหลบ่หลายดอกเนาะครับเนาะ อ่าไหลมันก็จะไหลบ่หลายดอกแต่ว่าต้นข้าวก็ยังได้กินอยู่ดีเนี่ยนะ อ่าต้นข้าวเฮาก็ยังได้กินอยู่ดีพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่สองไฮ่คือกันเลย เออใบข้าวเกาะบ่เยอะบ่ยืนนี่มึงติล่ะ อืมเพราะฉะนั้นแล้ว การใส่ปุ๋ยนี่อย่าไปใส่ตามหมู่ ยกเว้นว่าข้าวเฮานี่คือกับเขาเลย ต้นมันเตี้ยแบบของพ่อใหญ่กานต์นี่เอ่อคือของพ่อใหญ่กานต์เลยหนึ่งเฮาปลูกข้าวก็ของหกต้นเตี้ยสองเฮาปลูกข้าวแล้วข้าวมันบ่สูงใบมันน้อยเออจังซี่นี่ใส่เลยพี่น้องใส่เลยใส่แบบใส่แบบพ่อใหญ่กานต์ก็ได้แต่ว่าถ้าข้าวเฮามันสูงแล้วเพียงเอวแล้วเฮาเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าห้ายี่สิบห้าเด้อไปหว่าน หรือว่าโตโตโตหน้าสักสิบห้าโตกลางบ่เกินแปดพี่น้องบ่เกินแปดเด้อโตกลางมัน หรือว่าสี่ห้านี่ล่ะประมาณนี้มันจะพอดีโตท้ายมันหนักๆเลยโตท้ายยี่สิบขึ้นเนาะครับเนาะโตท้ายเนี่ยยี่สิบขึ้นมันจะได้ปุ๋ยเพิ่นนั่นปุ๋ยสูตรระเบิดรวงเข้ามันจะได้หมากมันจะได้สมบูรณ์ต้นเข้าเม็ดเข้าออกรวงมาโอ้ยเม็ดใสเม็ดตรงเม็ดยาวอ่ามันได้กินปุ๋ยแต่ว่าหว่านกับหว่านให้มันได้กินปุ๋ยเต็มที่เด้อบ่แม่นว่าหว่านเยาะๆแยะๆ <laughs> ไอ้คำว่าหว่านเยาะๆแยะๆก็คือหว่านบ่ค่อยทั่วถึงประหยัดปุ๋ยนั่นน่ะเอ้ยประหยัดปุ๋ยประหยัดปุ๋ยหว่านพอซ้ำหนึ่งนี่ข้าวมันกำลังเขียวข้าวมันกำลังจะได้กินบ่เนี่ยเออปุ๋ยจางไปจ่อย ปุ๋ยเบิดคุณภาพจ่อยน้ำหลายฝนตกมาไหลก็ยังบ่พอระเหยอีกบัดนี้อ่าไอ้ซุ่มที่เหลือเข้าได้กินนี่มันก็กินบ่หลายนะมันก็เลยได้กินบ่หลายบัดนี้พอได้กินบ่หลายแล้วข้าวเฮากำลังจะงามกำลังจะสมบูรณ์ปรากฏว่าเหลืองเจอเตอขึ้นมาช่วงสุดท้ายพอดีเพิ่นเอิ้นว่าเอ่ออีหยังอ่ะพระเอกตายตอนจบนั่นน่ะ <laughs> ลักษณะแบบนั้นพระเอกตายตอนจบเนาะเออลักษณะเข้าแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์นี่พ่อพ่อใหญ่กานต์เบิ่งเข้าแล้วเข้าพ่อใหญ่กานต์นี่เข้ามันแน่นเข้ามันหนาอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็ให้กินปุ๋ยเต็มที่เลยก็คือหว่านอ่าเต็มที่ก็อย่าไปเกินยี่สิบห้ากิโลต่อไร่บางคนจะหว่านยี่สิบต่อไร่ยี่สิบกิโลต่อไร่หรือว่ายี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นี่อ่าถ้าเข้าห้องงามแล้วเด้อ่าหว่านประมาณนี้เด้อหว่านประมาณนี้นะครับเนาะยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นี่มันถึงจะเพียงพอซื้อมากระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลนี่เขาแบ่งเลยนะเขามีจักไร่ยังยังสองไร่นี่ซื้อมากระสอบหนึ่งนั่นแหละพอดีเลยพี่น้องพอดีเลยเนาะครับเนาะแต่ถ้าหากว่ายกเว้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือข้าวเฮามันต้นเตี้ยบ่นี่เออหว่านเท่าใดก็บ่งามบ่นี่เฮ็ดจังใดบ่นี่เออหว่านหว่านปุ๋ยไปแล้วมันก็บ่งามบ่คือเขามันบ่เขียวคือเขาเขียวก็เขียวคราวเดียวหว่านหลายปานใดก็ซ้ำเก่าแสดงว่าดินเฮานี่หมดคุณภาพมันเสื่อมหรือว่าดินบุกบุกเบิกใหม่หรือว่าดินใหม่นั่นแหละอ่าดินบุกเบิกใหม่เอาหน้าดินออกเบิดอ่าพอข้างล่างมันบ่มีธาตุอาหาร อันนี้จะให้ดีก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาเขาต้องใส่ขี้ฝุ่นหมดละใส่ขี้งัวขี้ควายขี้หมูขี้หมาขี้ไก่ใส่ไปเลย นะครับเนาะหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ย เตรียมดินนั่น ปุ๋ยสูตรเตรียมดินนั่น ให้เพื่อที่จะให้มันมีสารอาหารนะครับนะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ใส่อันนี้เฮาต้องเพี้ยนเลยเด้ บอกตรงๆเลยต้องเพี้ยนเอา ต้องเพี้ยนก็คือใส่ปุ๋ยจะบ่ได้ใส่สองรอบแบบเขาเด้ อ่าจะบ่ได้ใส่สองรอบแบบเขาสามรอบสี่รอบพู้นแล้ว มันถึงสิงาม แต่ขาดบ่ได้ก็คือเบิ่งสภาพดินเฮา ดินเหนียวหรือดินทรายถ้าเป็นดินเหนียวก็ใส่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ตามสูตรเลย เออเอาไปออยเลยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นี่ซื้อไว้เลยแล้วก็เอาไปออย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 ขึ้นมาเรื่อยๆมันมันมันจะขึ้นมาสุดท้ายแล้วมันจะงามเด้พี่น้องมันจะงามคือหมู่คือเก่า เออได้เกี่ยวคือเก่าเนาะครับเนาะแล้ว ถ้าเป็นดินทรายก็ซื้อสิบหก แปด แปดมาหรือว่าสิบหก สิบหก แปดนี่เอามาออยคือกันนั่นน่ะออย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 ขึ้นไป เนาะครับเนาะเวลาปุ๋ยเวลาเขาใส่ปุ๋ยสูตรสุดท้ายปุ๋ยรับหมากรับรวงก็ใส่สิบห้า สิบห้า สิบห้า ปุ๋ยสูตรเสมอ เนาะครับเนาะ มันสิได้ผลบ่แม่นหยังดอก เอ่อมันสิได้ผลเนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่าดินเฮามันบ่มีฝุ่นเนี่ยนะ อ่ะ การใส่ปุ๋ยรับรวงอย่างที่พ่อใหญ่กานต์ลงให้ก็คือหนึ่งถึงสิบห้ามันเป็นจังหวะพอดี อ่าหนึ่งถึงสิบห้าแต่ว่าเยินไปได้บ่เยอะๆไปอีกจักหน่อยได้บ่ได้ฮอดวันที่ยี่สิบเด้ออย่าเกินวันที่ยี่สิบพี่น้อง อ่าอย่าเกินวันที่ยี่สิบ อ่าถ้าเกินวันที่ยี่สิบไปเฮาใส่ปุ๊บนี่ ช่วงระยะตั้งท้องเข้ามันระยะตั้งท้องหนึ่งเดือนปลายตุลาไปหาพฤศจิกานี่เข้าอ่าต้นข้าวเฮานี่มันจะเริ่มออกรวงแล้วมันจะเก็บสารอาหารบ่เพียงพอมันจะเก็บสารอาหารไปสะสมไว้ในใบในรากในอันนี้มันบ่ได้แล้วนะนะเพราะมันจะสร้างหมากสร้างรวงส่งข้อส่งหยังไปแล้ว เฮาใส่ไปช่วงหลังวันที่ยี่สิบ ไปนี่ได้บ่มันก็ได้มันก็เขียวมันก็งามแต่ว่ามันบ่ค่อย อ่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังอ่ะ อ่าซ้ำกับข้าวดีๆแล้วเฮากินอิ่มแล้วน่ะนะพี่น้องเออเฮากินอิ่มแล้วก็กินได้ซ้ำนึงน่ะนะกินได้บ่แซ่บเท่าใด หรือว่ากินได้บ่หลายเท่าใดเท่าใดนั่นน่ะประมาณนั้นเนาะครับเนาะถ้าเปรียบเทียบแล้วประมาณนั้นให้เห็นภาพ อ่าถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณนั้น เออเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใส่ไปมันจะไปอยู่ค่อนอยู่กับฟางเศษฟางเศษต้นข้าวเฮาพุ่นละอยู่ต้นข้าวเฮาก็อยู่อ่าแต่ว่ามันจะอยู่กับฟางพุ่นแล้ว อืมปุ๋ยนั่นหรือว่ามันจะเป็นสารตกค้างอยู่ในดินให้ในดินเสื่อมสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นหยังก็ว่าไป เนาะครับเนาะต้องหาวิธีแก้อีกบัดนี้ อืมอันนั้นวิธีการใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะวิธีการใส่ปุ๋ยระเบิดรวงข้าวเด้อ อ่าแล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยหมากปุ๋ยรับรวงเนาะครับเนาะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเฮ็ดดีๆพี่น้องอย่าไปเสียดายเงินที่ไปซื้อปุ๋ย อ่าเงินที่เฮาไปซื้อปุ๋ยนี่พยายามซื้อที่มันมีคุณภาพแน่ บ่แม่นอ้าปุ๋ยถูกเว้ยปุ๋ยถูกก็ปุ๋ยถูกพู้นแล้ว อืมแม่นบ่คนเฮา แต่ว่าปุ๋ยถ้าปุ๋ยถูกปุ๊บนี่เบิ่งตัวหน้าตัวกลางตัวหลังมันพี่น้อง มันจะบ่คือหมู่ อ่าธาตุอาหารมันจะลดลงทันทีแบบเฮาซื้อ สี่หกศูนย์ศูนย์ กับ สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่ล่ะ สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่แม่ปุ๋ยมันหลาย สี่สิบหก เค บ่เด้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ บ่แสดงว่ามันมี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ก็ลดลงมาอีกโอ้อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ บ่เด้ นั่นแหละปุ๋ยราคาคือปุ๋ยยูเรียคือกัน สามสิบศูนย์ศูนย์ กับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ราคามันถึงแตกต่างกัน ราคาก็แตกต่างกันเด้ สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่จะถูกกว่าปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ เด้อ แม่นบ่เออที่พ่อใหญ่การซื้อมาก็จะเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะอ่ะด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่การพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดตามพ่อใหญ่การที่บอกก็ได้แต่ว่าเก็บไว้พิจารณาเก็บไว้เฮาบ่ต้องมาปิดกำแพงตั้งกำแพงใส่กันเนี่ยนะถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปประยุกต์ใส่เอาพี่น้องเอาไปประยุกต์ใส่กันนะเฮาเนาะครับเนาะเออมันมีความรู้ก็เอาไปประยุกต์ใส่กันนะเฮาถ้าเฮาบ่ฟังพิจารณาผู้อื่นเลยมืดแปดด้านได้วันหน้าเวลาเฮาใส่ไปมันผิดพลาดมาจะลำบากเนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาฟังผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นหลายๆหลายๆปราชญ์หลายๆท่านหลายๆคนอ่าถึงแม้ว่าเพิ่นบ่เป็นกูรูหรือว่านักปราชญ์มาก่อนแต่ว่าเพิ่นก็มีประสบการณ์มาก่อนจังซี่นั่นอย่างพ่อใหญ่การนี่พ่อใหญ่การผู้เฒ่าเว้าให้ฟังพ่อใหญ่การฟังเบิดผู้เฒ่าเว้าให้ฟังอ่าแต่ว่าพ่อใหญ่การจะนำมาใส่บ่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาหั่นล่ะเนาะครับเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ